มาครับตั้มลองไฟวันนี้นะครับเป็นแมตช์การตั้มชิงแชมป์โลกเฮฟวีเบทนะการเจอกันระหว่างเซตโรลินส์นะครับกับเดมนครีสในศึก m ั n นี่เดอะแบงค2024ครับมาวันนี้เราระบบเป็นเซตฟรีก k ินโรลินส์นะครับเป็นผู้ท้าชิงนะวันนี้นถ้าชนะก็ได้แชมป์ถ้าแพ้ก็ได้แค่ชิงกติกาชนะ2ใน3นะครับ มาเลยครับเจ้าของแชมป์เดมอนพลสเนี่ถือว่าเป็นแชมป์โลกงพิเวษที่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับส่วนตัวเปิดตัวตวันนี้มาคนเดียวนะเดมอนพพลสมาคนเดียวคิดว่าจะรอหรลอดแล้วครับเบ่เอาเลยมา เปิดก่อนครับเปิดก่อนจัดก,การเอ้าโคสไซดไม่โดนอีกโอ้โหมาอย่างเหนือนอนอย่างหมาเอาโดนเล่นงานก่อนคนระับโอ้ยอัดเด้ท่อนแขนกระทืบโดนเอาหน้าโคกกระพื้นสองรอบ เตะอีกครับโอ้โหโดนหมุนเตะอ่ะรีเวิร์สได้แล้วจอเบเกอร์เรวียงไหนขึ้นไปทีครับไม่ได้ไม่ได้ไไดโอ้โหเปิดก่อนได้นอนวิ่งเข้าไปลังกาอืเล่นงานกล้องตัดพอดีอะคนดูร้องเพลงเชียร์เลย จากการเจอเมันซูเก็กมาดีมา,มามกสมารสกั่ันละครังครับจับเนกเบรกเกอร์รกกอรวันนี้พี่เซตมาในชุดสีม่วงนะเขาเพิ่งหายเจ็บครับสปริงบอร์ดเข่ากระแทกเล่นงานต่อกระโดดเตะไม่โดนครับวืดโดนงัดงัดหน้า อาจได้ท่อนแขนโอ้ยเล่นงานอีกครับอาจอีกทีอาะหลบได้โดนแบ็กคิกโอ้โหหลบไม่ทันอ่ะ <And three. S 1> ทิ้งเขาไม่โดนเข่ากระแทกนี่เล่นงานต่อครับตกต่อเนื่องจับนี่แบ็กคิกใส่ท้องจับม้วน ซูเปอร์ชิสอีกทีปีซจะยืนมืนอยู่ข้างล่างครับนี่นักปีสไปลือโต๊ะเฮ้ยลือทำไมล่ะสปริงบอร์ดขวางลำตัวเล่นงาน ลากกเอาไม่ได้ครับโดนสอกสอกกระแทกโดนจับเวียงกลับขึ้นไปบนเวทีอืมไปไหนแล้ววิ่งไปไหนเล่นงานต่อครับจับยกขึ้นเป็นสมอลแพ็กเกจนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแปบ๊บนึงเอาฟันสอกผิด โม้นเข่ากระแทกแบบนี้บบนกฎกติการปรกตินะครับแต่ขอใช้อาวุธที่มันผ่านโหนหน่อยมันใดมารมการน้ำสามนะครับไปขึ้นมาแล้วเวียงฟี ตกนะครับขอเล่นงานแบบให้มันวิวหวาในแช์นี้จับไปลากครับลากไปนอนนอนที่โต๊ะครับขึ้นมานไดเตรียมตัวกระโดดทิ้งสอกเต็มเต็ม บันไดขึ้นไปโอ้กแล้วแหมกลัวจะเผอกระแทกมันดดตอนนี้อืมฟุตอนครับเตะก้านคอซ้ำกรรมการเฮ้ยแค่โตเองกรรมการเคลียร์โตครับอืมแบ็คคิกเน่เต็มบันไดนบนับนไดเอา จะหยิบมันไดไม่ทันกรรมการครับนั่งครับนั่งเฮ้ยจะเอาโต๊ะมากางกรรมาการนับหนึ่งจดก,การเสียบเข้าล็อกยกขึ้นสูเพล็กกรรมการโอโ้โหอ้าวไฟมาครับฟินแบลเลอร์ เฮ้ยโดนก่อกวนจะได้อาวฟินแบลล์ครับเฮ้ยอะไรกันเนี่ยอ้าวฟินออกมาแค่นี้เหรอเฮ้ยยังยังฟินอ้าวฟินหายไปเลยครับตามไม่ทันไอ้ฟินมาทำไมวะเนี่ย ม่มามาแช่นี้ทีหลังไม่ต้องมาพีส,สตามครับพีสตามจะโดนจับฟาดกับพื้นกระทืบไม่โดนเข่ากระแทกยังทันโตมาครับต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เอ้โดนเตะครับต่อยเฮอยากกระแทกนะกระแทกปุ๊บได้แต้มแรกเลย นี่อัดครับอัดไปกรรมการนับห้าแล้วเวียงไปฝั่งนูน้นหกครับเจ็ดแล้วกลางหยุดการนับของกรรมการเฮ้ยพีทไหลพีทไหลนี่หักคอในงานต่อครับพีทต,ตัวแดงแล้ว อ้จับไม่ได้เฮ้ยโดนจับยกขึ้นอ้าวโ,โอ้โหเกือบโดนโตนึกว่าจะโดนโตซะ,ะแล้วโดนเวียงไปไหนอะโดนจับหมวนครับยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็จัดการฟ้าใส่โตเลย ลาดแบบนี้ไม่ผิดกติกาหกแล้วเจ็ดครับเจ็ดขึ้นมาขอจัดการเฮดดิกรีหน่อยไม่หยับ้อยครับกดเลยหนึ่งสองสามได้แต้มแรกแบบชิลๆอ,อิตรีเซตตัวเองครับอ่ะสปริงบอร์ดเอาไม่ถึงโดนเล่นงานจับ ยกขึ้นซูเพล็กส์ไม่สปริงบอร์ดอะไรแล้วจะทำอะไรพี่เข่ากระแทกกิ้งหลบครับรกิ้งหลบอ่ลูกขึ้นมาถึงหลบยังไงก็หนีไม่รอดครับลังกาหลังบันไดบันไดมันนี้เดบังต้องมีบันไดครับ ยองนอนอยู่เลยจัดก,การนี่ทิ้งตัวโตวมาครับโตมาไปเอาโดนสองกระแทกโอ้ยไม่ยอมครับพีสเจ็ดแล้วโดนเวียงกลับขึ้นมาบนเวทีทุดหลังพีสสปริงบอร์อโดโอ้ปวดไม่ทัน โดนฟันสอกเต็มๆกระทืบไม่โดนครับกรอบชิกอรอจังหวะขอเคิร์ฟสตอร์มหน่อยเสริมแรงเรียบร้อยครับกดเลยหนึ่งสองเอายังครับพียังอึด นี่บอกโอ้ยให้กูเป็นแชมป์นานๆเนยไม่ได้เหรอเอาโดนกระแทกไม่ได้ไม่ทันโตพับเลยกลางไว้ข้างล่างเลยกันลำคาญกรรมาการเอาจะกระแทกอะไรหรอเฮ้ยจับไม่โดนครับทิ้งขาเลยล่างคอมันกระตุกอีกทีแล้วก็สปริงบอร์ดลังกาหน้าไปเวียง วิ่งไปกัดแทกเอาไม่โดนโต๊ะกะจะให้โดนโต๊ะไม่เป็นไรครับโต๊ะพร้อมบันไ,ไดพร้อมอย่างนี้ไปน,นอนนะขึ้นบันไดครับตามสูตรตามสูตรขึ้นมาแล้วกระโดดทิ้งซอกโต๊ะพังอีกรอบหนึ่งโอ้ยหลังเดี่ยงหลังเดี่ยง คนดูตะโกนชอบใจเราไปเก็บซูเปอร์ทำาไมตายครับแล้วก็ปิดบัญชีกันดีกว่าขึ now, ้นมาแล้วพีซยับครับงานนี้บอกเลยจัดการเพชรดิกร oh, ีอีกรอบเรียบร้อยง่ายๆเลยมาจัดการ <The> ซูเปอร์ทำาไมตายครับลาขอเอาโดนซอกพีซไม่ยอม โดนสอกกระแทกทีจับโอ้โหตบบ้องหูคุกหลังอีกเอา้าโดนเฮ้ยเสาของเฟนเฟนได้ยับ้อยเลยเฮ้ยยังแหมดีนะยังไอแ้แถบแถบพลังยังปาดีเวียงครับอะจะทำอะไรม้วนกับบีดจับจับ เอาฟรีสบิดลิสล็อกจามด้วยศอกครับไปเอาไม่ยอมครับฟรีสไม่ยอมให้ลากโดนศอกฟรีสเสริมแรงมาฟันศอกเต็มเต็มการทืบโอ้ยโอ้ยมาลุกขึ้นมาเอาโดนจับเฟสเฟิร์สเฮ้ยหนึ่งยัง อ่ะมาบ้างครับเควินโอเวนส์ครับออกมาเฮ้ยมันบาดหมางอะไรกับพรีสวะเนี่ยมีคนมาช่วยกอ่อกวนะนรับโอเวนส์อ่ะไม่เป็นไรไปอย่างนี้แหละได้จังหวะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงอืมดรอปค,คิกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเอาโดนเฮ้ยเซาออเฟเฮเบนอีกรอบครับโอ้โห หนึ่งสองสามโอ้โหสเสมอเฮ้ยไม่อยากจะใช้ท่าไม่ตายให้มันเสียนะครับเมื่อกี้พริสเบี่ยงไปชนกันมาการจับแบกครับพริสอัดเบี่ยงทิ้งทำไมมันทำยากอย่างนี้วะซูเปอรท์ท่าไมตายพริสขึ้นเชือกครับ กระโดดทิ้งสอรโอ้โหกดไม่ทันอาวพรีสไปรอจังหวะเลยครับวิ่งเข้ามาฝั่มผิดฝั่มผิดจะทำอะไรเมื่อกี้เห็นนะมียึดยักนิดหน่อยครับมานี่เรียบร้อยจัดการสปริงบอร์ดเคิร์ฟสตอร์มเป็นซูปเปอร์เคิร์ฟสตร์มกดเลยหนึ่ง สองสามเรียบร้อยครับโอ้โหคว้าแชมป์มาได้ครับเซตโรลิน์ <is> โอ้โย <a> นี่นะครับคนที่คู่ควรกับแชมป์เบลเทวิเวตเซตโรลิน์บทพระเอกเราไม่เบรกเอานะครับคนดูร้องเพลงเชียร์เลย ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับแมตช์การตั้มลองไฟนะการเจอกันระหว่างเซตโรเลน์แล้วก็เดมอนพรีสในมันนี่อีเดแบงสองพ2นยนะครับชอบก็รีบกดไลค์กด subscribe เ่เป็นกำลังใจผมได้เลยกันนะครับเจอกันใหม่แมตช์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ